ดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูสำริด
ครับ สวัสดีครับ
ตุลากัน มาทาสีตะกร้าให้คุณพ่อค่ะ อันนี้เป็นใบที่เท่าไหร่ละ ใบที่สี่ ทาใบที่สี่แล้วเด้อค่ะเนี่ย มีทั้งหมดแปดใบ มีแปดใบนะครูฤทธิ์ อีกสาม อีกสี่ใบ
ว่านมองไม่ค่อยชัดเลย
คุณพันธ์ก็จะถ่ายสลับกันนะคะ ระหว่าง คุณพ่อกับครูฤทธิ์ พี่วันนี้เดี๋ยวเราทำภารกิจเสร็จอะไรเนี่ย พาไปเก็บมะเขือแข้งเลยเด้อมะเขือพวง กับผัก อยู่หนาพ่อ จะได้เอาไปทำกินที่โรงเรียน
หนวดหมึกแพ็คละหนึ่งร้อยบาท ลูกชิ้นปลาทอดมันปลาปลาทูมันหอยดองแพ็คละห้าสิบบาทปลาทูห่อแพ็คละสี่สิบบาทน้ำอ้อยคั้นสดหกขวดห้าสิบบาท ไข่ไก่แผงละหนึ่งร้อยเก้าบาทปลาหมึกแห้งปลาหวานถุงละห้าสิบบาทกุ้งขาวกิโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท หอยแมลงภู่ต้มแพ็คละแปดสิบบาทหน้ากากหมูกิโลละเจ็ดสิบบาท หมูสามชั้น กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทข้อขาหมูสับใหญ่กิโลละหกสิบบาทหนวดหมึกแพ็คละหนึ่งร้อยบาทลูกชิ้นปลาทอดมันปลาปลาทูมันหอยดองแพ็คละห้าสิบบาทปลาทูห่อแพ็คละสี่สิบบาทน้ำอ้อยคั้นสดหกขวดห้าสิบบาท ไข่ไก่แผงละหนึ่งร้อยเก้าบาทปลาหมึกแห้งปลาหวานถุงละห้าสิบบาทกุ้งขาวกิโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหอยแมลงภู่ต้มแพ็คละแปดสิบบาทหน้ากากหมูกิโลละเจ็ดสิบบาทหมูสามชั้นซี่โครงอ่อนกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทข้อขาหมูสับใหญ่กิโลละหกสิบบาทหนวดหมึกแพ็คละหนึ่งร้อยบาทลูกชิ้นปลาทอดมันปลาปลาทูมันหอยดองแพ็คละห้าสิบบาทปลาทูห่อแพ็คละสี่สิบบาทน้ำอ้อยคั้นสดหกขวดห้าสิบบาท ไข่ไก่แผงละหนึ่งร้อยเก้าบาทปลาหมึกแห้งปลาหวานถุงละห้าสิบบาทกุ้งขาวกิโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหอย หน้ากากหมูกิโลละเจ็ดสิบบาทหมูสามชั้นซี่โครงอ่อนกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทข้อขาหมูสับใหญ่กิโลละหกสิบบาทหนวดหมึกแพ็คละหนึ่งร้อยบาทลูกชิ้นปลาทอดมันปลาปลาทูมันหอยด
ใส่เสื้อสวยนะวันนี้อยู่อย่างพอเพียงตามรอยพ่อ เข้าคอนเซปต์พอดีเลยค่ะ คอนเซปต์ช่อง <laughs> ครูสำริด ตุลากัน อยู่อย่างพอเพียงตามรอยพ่อ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงด้วยค่ะพี่น้อง พอมีพออยู่พอกิน หากินตามภาษาตามไร่นาสวนผสม ที่ไปหาเก็บ อาจไปเก็บดอกแค เก็บมะละกอดิบ เก็บพริก แล้วก็ผักไปกินสระแก้วค่ะพี่น้อง ไปกินโรงเรียน ค่อยบ่ได้ซื้อ เก็บไว้บ่ว่าแดดร้อนเดี๋ยวเบิ่งก่อน ใส่หมวกเอาเนาะ
หมูกิโลละเจ็ดสิบบาท หมูสามชั้นซี่โครงอ่อนกิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ข้อขาหมูตับไก่กิโลละหกสิบบาทหนวดหมึกแพ็คละหนึ่งร้อยบาท ลูกชิ้นปลา ตะกร้าใบนี้ใบใหญ่เด้อพี่น้อง ครูคำพันธุ์ขาย ใบละสามร้อยบาทค่ะ ใบใหญ่สุดเมื่อตะกี้สี่ร้อยบาท ตามขนาดเด้อพี่น้อง ขายตามขนาด อันนี้เขามีเขาสั่งไว้พอดีเลย ผู้ปกครองสั่งไว้ เอาใบละสามร้อยมาให้หน่อยสั้นวะ ใบนี้ละค่ะ พี่วันนี้ไม่ได้กิน ละเจ็ดสิบบาท หมูสามชั้นซี่โครงอ่อน กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ข้อขาหมู สาม บาท ลูกชิ้นปลาทอดมันปลาปลาทูมันหอยดองแพ็คละห้าสิบบาทปลาทูหอมแพ็คละสี่สิบบาทน้ำอ้อยคั้นสดหกขวดห้าสิบบาท ไข่ไก่แผงละหนึ่งร้อยเก้าบาทปลาหมึกแห้งปลาหวาน
ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะถ่ายในเรื่องของตะกร้านะคะ ประเด็นหลักคือสืบสานงาน ภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็ วันทำการก็จะถ่ายทอดในเรื่องของการสอนภาษาไทยค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมีคลิปน้องแมวสวยๆมาให้พี่น้องดู คลายเครียดเพื่อความบันเทิงค่ะ ตอนนี้น้องแมวกำลังนอนค่ะ นอนหลับอยู่ในบ้าน นอนหลับสบายโก๋เลย
หน้ากากหมูกิโลละเจ็ดสิบบาท หมูสามชั้นซี่โครงอ่อน กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ข้อขาหมูสามชั้นกิโลละหกสิบบาทส่วนหมึกแพ็คละหนึ่งร้อยบาท ลูกชิ้นปลาทอดมันปลาปลาทูมันหอยดองแพ็คละห้าสิบบาทปลาทูหอมแพ็คละสี่สิบบาทน้ำอ้อยคั้นสดหกขวดห้าสิบบาท
เสร็จแล้วค่ะ ชูหน่อย ชูหน่อย สวยค่ะ คุณฤทธิ์ขา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับค่ะ